กดไฮไลท์ใช่ไหม กดแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะยายยอย ขอบคุณค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้า เหมือนมีเมฆมาบังหน่อย <laughs> เมื่อกี้มายังสว่างอยู่เลยนะคะ แต่ตอนนี้จะลับขอบฟ้าแล้ว อีกนิดเดียว แต่ก็ยังแสงสีสวยเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ มาวุ่นๆกัน 17 คนแล้วก็หายไปแล้ว <laughs>
ฟันแกยังดีกว่ามัน
อุ้ยมีเรือ มีเรือ
แกไม่ได้ ไข่ดาว
สวยไหมคะยายยอย สวยไหมคะคุณสุชาติ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ เดี๋ยวลองดูว่าไปของยายยอย สวยมากใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่พระแบบ ออสยังหลอก คุณบ้านคุณออสอ่ะ เรา
พี่ไปกดยายยอยเป็น ผู้ดูแลมาตรฐานเป็นอันที่2แล้ว <laughs> แก้ไขแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะยายยอยบอกว่าสวยมาก กำลังจะรับขอบฟ้าแล้ว ดูพระอาทิตย์ตกน้ำแทนพระจันทร์ตกน้ำนะครับ คุณสุชาติบอก สวยวันนี้ก็สวย เมื่อวานจะเป็นอีกแบบหนึ่ง วันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่ง จะไม่เหมือนกันเลยในแต่ละวันนะคะ ความสวยงามของบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินแต่ละวันจะแตกต่างกัน หนูเม้นคลิปพี่นีไม่ได้ พี่เปลี่ยนแล้วค่ะ พี่เปลี่ยนเป็นข้อ2แล้วค่ะยายยอย เป็นอันที่2แล้วนะคะ เมื่อกี้เอาออกแล้วก็เปลี่ยนใหม่ รอดูถ้าไม่ได้แล้วยายยอยก็ลองบอกมาแล้วกันเนาะ นะคะ พี่เปลี่ยนเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะ เคถ้าไม่ได้ก็แจ้งมา แก้ไขให้แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วพระอาทิตย์ไปแล้ว เหลือแต่แสงสีส้มนะคะ พระอาทิตย์ไปแล้ว พระอาทิตย์ไปแล้วยุงก็เริ่มมาแล้วค่ะ <laughs> เพิ่งจะได้18 นาทีเอง จะมียุงเยอะมากริมแม่น้ำ เขาเริ่มเปิดไฟแล้ว วันนี้จะทำอะไรกินคะยายยอย ได้อะไรทานมื้อเย็น ก็จะมีคนมาดูพระอาทิตย์ตกดินกันเยอะเลย ก็จะได้ยินเสียงจ๊อกแจ๊กจอแจเต็มไปหมด เมื่อกี้เขาเพิ่งจะเชิญธงชาติลงจากเสา พอ6 โมงเนาะ นี่คือพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าแล้ว จะเห็นแต่แสงสีทองกับเมฆสวยๆ คุณสุชาติบอกว้าวว้าวว้าว บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง ท้องฟ้าสวยมากเลย ถ้ามีเรือมาสักลำนะ โอ้โห อย่างสวยเลย เดี๋ยวเราจะกดไฮไลท์ไว้ กดไฮไลท์ไปหลายหลายช็อตแล้ว คุณสุชาติว้าวว้าวว้าว ไปแล้วไปแล้วนะคะ